มาแล้วเว้ย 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 แต่ของเขา ไม่มีมะกรูด ไม่มีลูกสาว เอาว่าเอาเว้ย
ลำตัดคลื่นเพลงมาเป็นบทเพลงพื้นบ้านเฮฮา พอลำตัดคลื่นเพลงก็เป็นบทเพลงพื้นบ้านเฮฮานานๆได้ฟังทีเอ้ยนานๆได้ฟังทีเสียงกลองครึมดีเพราะก็ตีละมนา
ลำตัดของไทยเริ่มแต่สมัยโบราณถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ขับขานกันต่อมาเป็นเพลงชอยหรืออีแซวฟังแล้วก็สนุกทั้งอักขระวรรณยุกต์ทุกฉุกคิด